มให้นะฮะ ตัน โอ้โหนั่นตัวเดียวนะน่ะห้าลุมหนึ่งเลยครับพี่ แม่เกิดจัดบัตเตอร์ไฟนะขังกูขังมาเดิมขังฮาร์ล็อกเกอร์ไว้ก่อนฮาร์ล็อกเกอร์ เป็นยังไงเอาแล้วแล้วเราขังให้ กี่ตัวไม่รู้แต่ขังไว้ก่อนผมแม่งออกได้ทุกตัวเลยวะไปเพื่อ สวยลูกรักงานหยาบแล้วกูฟังแม่งเลย นี่ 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 ยังไงตันให้ทีเออ CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มาเลยครับผมสำหรับตัวนี้เรื่องของการ buff นะฮะ ก็จะมีในเรื่องของ skill สองเนาะตอนที่น้องพุ่งกลับมาเหมือนจะมี stun เกิดขึ้นนะครับถ้าใครเดนถ้าใครโดนนะครับ เออรู้สึกว่า patch เก่าไม่มีนะ แล้วก็ เมื่อเฟอร์บอลตาย จะฟื้นคืนชีพทันที และพุ่งไปยังที่กำหนดนะครับ เออ อันนี้น่าสนใจ แต่ผมจำไม่ได้แล้วนะว่า น้องตายแล้วกว่าจะเกิดอีกทีกี่วินะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ผมไม่ได้กด skill สองนะพอกดสองปุ๊บ นี่ ปกติแล้วมันจะต้องอยู่ใกล้ๆเท่านั้นเท่าที่ผมจำได้นะ ก็ต่อยไปเลยครับ อันนี้ผมไม่ขึ้น rune set item ให้แล้วกันนะครับ มันเป็นตัว ไม่ควรยืนใน offlane เอาไปเลนกลางยังโอเค อ่า สำหรับอ่า rank ไม่สูงมาก rank สูงมากผมไม่เห็นหน้าตัวนี้เลยเนี่ยครับ แต่เล่นแบบเอาฮาคลายเครียดได้นะครับ ไม่ใช้ mana ใช้ mana เยอะอยู่เนี่ย เรื่อง item เดี๋ยวผมขอสุยไปเลยแล้วกันนะจะเป็น damage บวกกับแพงนิดนึงแล้วกันนะครับผมผมว่าน้องมันตายง่ายนะครับ หมายถึงอิช่ามันตายง่ายนะครับ แต่เฟอร์บอลนี่มันแรงจริง เดินช้านะหมายถึงเราเติมช้านะครับ อ่าเดี๋ยว มาจ้าเก่งเหรอที่ เอส เอฟ เทีย ตีอตัน เราพุ่งไปทีปั๊บ ต่อย ยังอยู่ในระยะการต่อยครับ พุ่งไปที น่าจะปวดหัวอยู่แล้วพุ่งกลับมาต่อย <laughs> ก็น่าจะเล่นกับเขาน่าได้ประมาณนี้นะ คืออยากเข้าไปใกล้ๆนะครับเอ้ย ได้อยู่นะอาตาย อาตายแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกิดทันทีทำไมไม่เกิดทันที หรือว่ามันมีระยะ cooldown ไอ้ความหมายของที่เขาบอกว่าเกิดทันทีเนี่ย ต้องรอหน่อยหรือเปล่าไม่ได้เกิดแบบพุบภาพเลยเนี่ยครับเออ งงๆนะครับเนี่ย โอ้โห เอ่อรู้สึกว่าเราต้องไปช่วยล่างว่ะอุ้ยเรายิงระวาร์ปล่างดีกว่า ว่าจะมาแท็กกลางเฉยๆรู้สึกว่ามันจะมีงานให้ต้องทำล็อกครับ อย่าเข้าใกล้ฉันโอ้โห แต่ต้องบอกจริงว่าน้องเขาต่อยแรงนะครับน้องเฟอร์บอลน้องเฟอร์บี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีดูแลป้อมด้วย
ผ่านไปสี่ห้านาทีผมยืนกับมาจ้าอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าด้านล่างเขาเล่นกันรัวๆเพิ่งมีสกอร์แบบเปิด หนึ่งศูนย์ แล้วพอเราไปช่วยด้านล่างด้านล่างสู้ไม่ไหวใช่ไหม มาจ้ามันก็ดันฟรีนะครับมาจ้ามันจะรวยเออสำหรับในตัวของ offlane นะ ตัวมันก็เล่นยากอยู่แล้วนะ หมายถึงในในเลนนี้นะครับ <laughs> แล้วในกลางมันจะมีอิสระมีโรมมิ่งคอยเปิดพุ่มพาเดินอะไรอย่างนี้ นี่ผมต้องแบบเดี่ยวๆค่อนข้างต้องเช็คพุ่มก่อนนะครับ ไหมมาโอ้โหนึกว่าจะมา จริงๆมีเฟอร์บอลให้แทงก่อนก็ได้มั้ง อุ้ย โอ้โหมันยัดกูกี่กี่ครั้งมาหน้าเมื่อกี้หมดละครั้งเลยครับบัตเตอร์ไฟ สกอร์บัตเตอร์ไฟตอนนี้แปด สอง หนึ่งครับ เข้าขั้นวิกฤตว่ะต้นเกมแบบเข้าขั้นวิกฤต โดดมา โอ้โหล็อกไม่โดนตาเขต่อยไปลูกพ่อเออ โคตรหยาบ เกมตามจาน บูมติ๊ก ตอนนี้มีสอง item หลักๆนะครับอาโกนี่บูมสติ๊กอ่า ต่อยแรงอยู่นะครับ นี่ขนาดเกมตามนะต่อยผมว่าถ้าต่อยตัวบางก็แรงอยู่นะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้เลย ระยะนี้มวยเอาผมตายแน่นอน Good all the time น่ารัก all the time ตรงนี้ไม่มีอะไรทำครับฟาร์มคืน อ่ะสำหรับ main ของ Ishar ผมขอถามหน่อยว่าปรับมาแล้วรู้สึกดีขึ้นไหมครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเป็น เลนกลางอยู่แล้วเออพวก skill แบบ skill shot ไม่ค่อยแม่นนะครับ ก็เลยไม่ได้เล่น แปะครั้งหนึ่งตัน กูจะกดสองแม่แปะกูสองทีบ้าบอดิ แล้วเรื่องของการเกิดของเฟอร์บอลผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า ทำไมเขาเขียนว่าตายปุ๊บเกิดเลยซึ่งตอนที่ผมเข้าใจก็คือเหมือนแบบน้องตายปุ๊บเกิดเลยนะครับ แต่ว่ามีระยะ cooldown อยู่หรือว่าผมทำไม่เป็นอันนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ มันก็มีเวลาให้กว่าจะน้องน้องจะเกิดก็ไม่ได้นานนะก็มันก็ไม่ได้นานมากนะครับเทียบกับน้องต่อยแรงด้วยอ่าสตันได้ด้วยนะครับ แม่งกิงทะลุสองตัว โอ้โหแม่นด้วย ทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้คูดาว
ของเราถูกโจมตี
กูดาวอันติไม่นานจ้าสามสิบวิว่ะ ลุย เล่น offlane จริงๆมันต้องเข้าเหมือนเหมือนเราเราไปล้วง carry ใช่ไหมแต่ก็ต้องยืนข้างๆเพื่อนนะครับเออมันก็ นั่นแหละผมถึงไม่ขึ้น item ให้นะฮะ ตัน โอ้โหโอ้โหนั่นตัวเดียวนะน่ะห้าลุมหนึ่งนะครับพี่ แม่งเกิดจัดบัตเตอร์ไฟนะขังกูขังมาเดิมขังฮาร์ล็อกเกอร์ไว้ก่อนฮาร์ล็อกเกอร์ เป็นยังไง ครั้งนี้คุณต่อยผมไม่เข้าแล้วนะครับเพราะว่าผมมี Force Guard แล้ว ช่วยเพื่อนแป๊บ เกี่ยวหนึ่งให้โดนกระแทกเข้าไปลูกพ่อต่อยลูกพ่อต่อยลูกพ่อต่อยลูกลูกพ่อต่อยลูกพ่อซอย ไม่ต้องมีแรงก็ซอยห้าบาทก็ซอยได้ครับ
โจมตี Dark Slayer
เตรียมขัง บับ
รวมตัว
เอ๊ะ ระยะไม่ใกล้เหรอครับ หรือว่าจะขังก็ต่อยเลย อ่าแต่ถ้าเป็นฮีโร่นี่กระโดดเข้าไปต่อยได้อยู่นะแต่พวก object creep อะไรอย่างงี้ก็ต้องเดินเข้าไปต่อยนะครับ อืม นี่มี Force Guard ตอนแรกเราเราโดนมวยยัดทีเดียวตายนะพอมี Force Guard ปุ๊บต่อยไม่ค่อยตายแล้ว ขังฮาร์ล็อกเกอร์โดนแล้ว โอ้โหเดี๋ยวแม่งไปแปะสองรอบตันเพื่อน เดี๋ยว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 ระยะนิดนึงระยะนึง skill มา น้องต่อยน้องต่อยน้องต่อยแม่งมีเกาะตัวนี้ โอ้ย ได้อยู่ครับ ต้อง ต้องเปลี่ยนแนวเลยนะไม่ใช่ fighter นะครับต้องอยู่นอกระยะ เอาแล้วแล้วเราขังให้กี่ตัวไม่รู้แต่ขังไว้ก่อนผลแม่งออกได้ทุกตัวเลยวะไปเพื่อ สวยลูกรัก จังหวะนี้มันต้องเอาลูกเขาไปต่อย อ่ะไม่ผมคิดว่าจริงๆอะเมดิชามีในช่องผมเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเออตัวมันค่อนข้างที่จะช้านะครับ ไม่เข้าใจไวโรอะไรอย่างงี้มันต้องฟุบวับฟุบวับเนี่ยผมผมชอบเล่นประมาณนี้ <laughs> แต่นี้เล่นเป็นจังหวะเอา ดีนะเกมนี้ไม่มีตัวล้วงจ่าๆนะครับ มาจ้าถามว่าล้วงได้มันก็ล้วงได้นะ ตัวล้วงจ่าก็จะมีมวย มีอะไรวะ บัตเตอร์ไฟที่เหลือมันจะเล่นระยะข้างนอกนอกหมดเลยครับ
Prepare for the final battle.
โอ้ลูกพ่อ ลูกพ่อกลับมาก่อน ถ้าเอออันนี้ผมสงสัยเหมือนกันผมอยู่ในพุ่มอย่างเงี้ยแล้วน้องอยู่ข้างนอกเขาจะเห็นน้องผมไหม เออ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  อันนี้ไม่ทราบจริงๆอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะฮะ กูขังก่อนเลยฮะ ต้องแบบขังตัวแบบ ตัวแบกอะตัวแบก damage อะตัว combo ไอ้ซ้ายมีบัตเตอร์ไฟ ถ้ามาเข้ามานี่ผม stun รอเลยเนี่ยครับ มีลูกแก้วแล้วด้วย คือเล่นหลบหลบอีกหนึ่งจังหวะ วิ่งไวด้วยนะครับ เรียกน้องกลับมาแล้วก็มีเกราะขึ้นนิดนึงโอ้โหแม่งจะล้วงหลังสุดเลยบัตเตอร์ไฟจะอ้อมนะฮะ
กำลังรอเกิด
กูข้าง ulti อยู่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวินะครับเฉลี่ยตาไปเห็น
กำลังไปช่วย
อาดูอินยัดสวยๆ น้องเข้าไปสวย
ป้อมในของเรา
อาดูอินยัดสวยจริงครับแต่น่าจะเปิดแล้วล่ะโอ้โห ว้าย เห็นไหมฮะการเล่น offlane เอามา offlane มันจะลำบากซึ่งให้ผมเสียดาวคนเดียวก็ได้นะครับ ในกอดอย่างนี้ แต่เราอุ่นใจฮะ เพราะว่าผม จะล้วงให้ กูลูกแก้วไม่จะไปกูสองทีไอ้นี่จะมา ลูกพ่อ โหต้องเป็นลายเดินของสตาร์ครับแปะบัตเตอร์ไฟไปอีกที
An enemy has been
กูไปละ
ขอโทษด้วย
ได้แค่ก่อเกิดของบัตเตอร์ไฟครับพยายาม จังหวะสุดท้ายเนี่ยน้องก็ต่อยไม่ตายอยู่ดีเนี่ย อ่ะระยะเวลาการเกิดมีประมาณนี้ไม่ได้เกิดเลยเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ห้าวินาทีห้าวินาที ห้าวินาทีไอ้ดุ้ม ซอยไปลูกพ่อ มึงหลายทีละมึงหลายทีละมวย ตัวที่มันแดดออกมันก็ออกง่ายๆนะสำหรับตัวของเฟอร์อ่า ulti ของเฟอร์บอลนี่ครับ แล้ว skill หนึ่งไม่โดนนี่คือต้องต้องถอยเลยนะ เพราะน้องเราไม่เข้าไปต่อยให้ครับ น้องกูตาย
ถูกโจมตี
ผมขวาไปแล้วเหลือป้อมซ้าย
skill ultimate
งานหยาบนะเพื่อนงานหยาบแล้วกูฟังแม่งเลย นี่ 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 ยังไงตันให้ทีเออ
An enemy has been defeated.
เหมือนต้อง ทีมเราต้องเล่นให้ ปุ๊บป้าบทีเดียวเลยนะครับยัดทีเดียวเออมันถึงจะ work นะครับ แต่บัตเตอร์ไฟไม่อยู่นะเมื่อกี้ ฮันแน่กูรู้ด่านี่ไงเจอลูกกูต่อยกูขัง ลูกกูต่อยลูกกูต่อยเป็นไงนะลูกกูบินก็ไปต่อยและคราวนี้เรา stun ครับใกล้ๆอ่ะยัง stun ได้เหมือนเดิม เรียบร้อย เฮ้ย เราการบ้านยังอยู่ป่ะเพื่อน เยี่ยมเลยทุกคน โอ้ซึมมานานแล้วต้นเกมกูไม่ได้เล่นเลย บัตไฟไม่โดดเอาโดดเอา ขอฟ้าแล้วกัน ปึ๊บเดี๋ยวขอเซตไว้ด้วยนะฮะ รู้สึกว่าต้องจะใช้นะ แต่จังหวะที่เรากดโอฟมันก็ได้เหมือนกันนะลูกเราก็ต่อยนะครับอ่าลูกกูต่อย ต้องเสียไต่ฟรีครับ แต่เราก็เสียไต่ไปเหมือนกัน
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เพื่อนตีเลยครับ Dark Slayer อีกประมาณสิบหกวินาทีครับจากการแจ้งของเพื่อน แต่เกมเริ่มมีปากมีเสียงอะ ถ้าเป็น bug patch เก่าที่โหดจัดเลยอะลูกลูกเราอะ นี่ มานี่หนุ่ม หาของนะครับหาเงินสับของกันหน่อยครับ ปึ๊บแล้วแปะไปที่โอฟแบบนี้
บัฟแดงศัตรูยังไม่เกิด
ไม่รู้ว่าผมก็เอาน้องเข้ามาก่อนแล้วกันนะเผื่อเขาเห็น แบบตัวเราหลบอยู่ในพุ่มไงแล้วน้องเฟอร์บอลมันอยู่นอกพุ่มผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเห็นหรือเปล่านะครับ โอ้ยตัวมันใหญ่เกินโดนหมัดเอ้ยแม่งทะลุด้วยแพทนี้ เอ้ยหลายทีแล้วมวยมาล็อก มาดิ สวยครับกูได้ กูตายป่ะ แวนแวนแวน วิ่ง ต้องรีบวิ่งหนีตีนแตกแล้วเราได้บัตเตอร์ไฟตัวแบกไปก็ค่อนข้างโอเคครับเสียไปคนละหนึ่งตัวเราเสียแวนเขาเสียบัตเตอร์ไฟครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่โดนมา เราต้องเข้ามา เช็คพุ่มอย่างนั้นเหรออุ้ยอุ้ยฟิกติดด้วยฟิกติดด้วยมวยอย่างนี้เหลือนก็ดีเจอราดดีเจอราดโดนกูตันอีกที แต่ผมคิดว่าเมนิชาน่าจะชอบนะตอนกดสตันกลับมานะครับ มันพุ่งแล้วมันทะลุผ่านอ่ะคือใครโดนก็ตันนะ ไม่ต้องอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับถ้าปกติมันต้องอยู่ใกล้ไง อันนี้น่าจะชอบกันเลย ไม่เตะ ต้องมานั่งเปิด เปิดแมปนี้เราตายจริงนะครับเจอเขายัดจริงๆก็ตายเลยเนี่ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เพื่อน
คีราโจมตี Dark Slayer
โอโอเคเอาดักเอาดักเอาดัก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 เออว่ะ ใช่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  เพื่อนอยากอยู่แล้วยื้อให้อย่างนาน เบิร์ดเลย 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 เอาละครับเขาดันป้อมคลิปที่เดินมากับเราที่ได้กอสเลเยอร์ตรงนี้ใครจะเร็วกว่ากัน ลูกได้ กลับโดยด่วน
กลับไปกันบ้านก่อน
ด่วน ด่วนกว่านี้ อย่าให้มาอย่าให้มันขัดกู
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
สวยวาเซงก้าเซฟได้ดีครับและจังหวะนี้ กูขังสองอืมแล้วกดโอฟให้มันต่อยฟรีฟรีลูกกูต่อยลูกกูตีดิเป็นเปรตแล้วลูกกูตบลูกกูตี
An enemy has been defeated.
ลูกกูตบลูกกูตีเฉยเฮ้ย <laughs> <laughs> มึงไม่มีดอเรียใช่ไหม มึงโดนกู อือกูเคยโดนแบบนี้มาก่อน ตาย ตัน solo queue ปกติมันอยู่กับดอเรียนี่กูแบบปวดหัวชิบหาย เดี๋ยวแม่งแปะ เดี๋ยวแม่งแปะ มาครับ ตันละ ตัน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 จึ๊บ ต่อย กูมีก่อเกิดเพื่อน กูมีก่อเกิด เอามาก่อน เอาคนก่อน ว้าว กูขัง กูตัน กูขัง กูตัน มาดิ กูไม่เกี่ยว มีปากเสียงเลยเกมอ่ะ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับตัวของ Ishar อ่า คลิปนี้ผมไม่ได้ขึ้นเทเลเทมให้ครับแล้วก็ดูได้ว่าผมขึ้นอะไรไว้บ้างนะครับ เฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้วนี่คือตำแหน่ง meta คนต่อไป offlane วี เอส มาจ้า ได้อย่างสูสีเลยทีเดียว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจากกันไปครับผมมีอีกคลิปหนึ่งผมลืมนะฮะ ว่าเป็นช่วง test ของผม เอาไปเล่นในเลนกลางนะครับ เออเอามาดูกันเป็นไฮไลท์แล้วกันเนาะ
You have
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have de- Your tower has been destroyed. You have been defeated. You have defeated an enemy. Ultimate. Double kill. An enemy has been defeated. Double kill. Ultimate. Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill. Enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated. Your team.